หนึ่งจุดเก้า L นะคะ ใครหากระบะสายใช้งานแบรนด์หลักผ่อนถูกนะคะ วันนี้จัดมาให้แล้วลูกค้า คันนี้ปี สิบเจ็ด นะคะ เปิดราคาขาย สามแสนเก้าหมื่น บาท งวดตลอดสัญญา หกพันสามร้อย บาท เริ่มต้นฟรีดาวน์ คันนี้ไม่เพียงแค่ เจ็ดหมื่น เท่านั้นลูกค้า กระจังหน้าโครเมียม โลโก้โครเมียม ตาไฟโปรเทคเตอร์ daylight ตัดหมอกมีมาให้ครบหมดนะคะ เครื่องเดิมโรงงานลูกค้าน็อตโซ่เดิมๆแผ่นเพจแบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้เครื่องยนต์ ดี ดี ไอ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบ คันนี้นะคะได้เป็นแม็กกระทะมานะลูกค้านะใครอยากได้แม็กแต่งนะคะ ให้ทักหลังไมค์เข้ามาคุยกันนะคะอ่ะระบบไฟฟ้ากุญแจรีโมทไมล์เจ็ดหมื่นสี่นะคะแล้วก็มีฟังก์ชันวิทยุเกียร์หก speed คันนี้เจ้าของเดิมหุ้มเบาะหนังมานะ ตัวเบาะเป็นสีครีมตัวรถเป็นสีครีมนะคะ ด้านในแม็กไลเนอร์ตรงรุ่นลูกค้า เอาไปใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะกันชนท้ายอยู่นี่นะจ๊ะอ่ะสำหรับใครที่สนใจเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่างนะทักมาโทรมาได้เลยจ้า